I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed.
สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ ผมมีเพจขาย ID เกม RoV มาแนะนำ ราคาไม่แพง เริ่มต้นเพียงแค่ 30 บาท มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID ID skin rare rank สูง rune ครบ หน้าเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ID มีประกันหลังการขาย และเพจยังรับซื้อ ID เกม RoV อีกด้วย มีแบบไหนเสนอมาได้ที่เพจ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ ผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ ผมแนะนำร้านนี้เลยครับ มารุช็อปเติมถูกเติมไวเครดิตแน่นปลอดภัย 100%ไม่มี refund ส่วนโปรโมชั่นในการเติมมีดังนี้ เติมผ่าน OpenID ลดไปถึง 5%หรือจะเติมผ่านเมลพาสก็ลดสูงสุดไปถึง 25%เลยครับ ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับฮีโร่ฉีนะครับ ก็สำหรับใน patch นี้ผมมองว่าฉีค่อนข้างเก่งครับ เพราะว่ามีพุ่มเยอะคือที่มันใหญ่ขึ้นครับ ผมคิดว่าฉีน่าจะ ulti ได้ง่ายขึ้น ดักพุ่มได้ง่ายขึ้นนะครับผม และ rune ที่ผมเล่นผมจะเล่นเป็น rune คีนะครับ แต่ว่าใน top เนี่ยเขาจะเล่นเป็น rune เจาะร้อยกัน ซึ่งผมลองเล่นแล้ว ผมไม่ค่อยชอบ rune เจาะร้อยนะ ผมชอบ rune คีมากกว่านะครับ ฉีเนี่ย passive ของฉีเนี่ยมันจะเพิ่มพลังโจมตีความเร็วโจมตีเพิ่มเกราะนะครับผมแต่ถ้าเกิดเราห้อย rune คีมาด้วยแล้วเนี่ยคือตอนที่มันตีติดคี damage มันจะแรงมากๆนะครับผมถ้าเกิดเรา combo ไปแล้วมันติดคีสัก2ทีอ่ะก็ตายแล้วครับไม่หนึ่ง combo นะครับคิวเลนเนี่ยเขามาเคลียร์เลนช้านะผมคิดว่าเขาน่าจะไปช่วยป่าฟาร์มมานะครับเพราะฉะนั้นก็มังกรเล็กตรงนี้ก็ต้องเป็นของผมนะครับถ้าเกิดเราได้มังกรเล็กตรงนี้มาโอกาสที่เราจะเวล4ก่อนคิวเลนเนี่ยมันก็ค่อนข้างสูงนะครับถ้าเกิดเราเวล4ก่อนเราก็ได้เดินเกมก่อนนะครับได้ดักก่อนนะครับผมหลักๆเลยเล่นฉีเนี่ยพยายามอะไรเนี่ยจะ trade เหรอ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 ครับเพื่อนพี่คิวเลนพี่ไหวหรือเปล่าครับพี่จะ trade กับผมเนี่ยหรือบอกไปครับ passive ของฉีเนี่ยมันมีดูดเลือดด้วยนะครับผมทุกคนเห็นไหมต่อยเมื่อกี้เนี่ยเราได้เลือดคืนมาด้วยนะครับผมทั้งต่อยแรงทั้งดูดเลือดทั้งต่อยไวทั้งเพิ่มเกราะครับเป็น passive ที่แบบโคตรจะเป็นสายปะทะนะครับ ก็ตอนนี้เราใกล้เลเวล 4แล้วนะครับผมก็ skill ของฉีนะครับผมจะได้ passive มาหมดเลยนะครับเราใช้ skill 1ก็ได้มา2 stack นะครับใช้ skill 2ก็ได้มา2 stack นะครับใช้ ulti ก็ได้มา2 stack นะครับผมประมาณนี้เนาะสำหรับ วิธีการเก็บ passive ของฉีนะครับแต่ว่า passive เนี่ยมันจะตันได้แค่4 stack นะครับ เดี๋ยวเราลองดักคิวเลนดูนะครับว่าเขาจะเดินมาเส้นนี้หรือเปล่า หรือเขาจะลัดสายตรงไปแม่น้ำไนล์เลย โอเคผมคิดว่าเขาน่าจะเดินแม่น้ำไนล์ว่ะทุกคน เขาพุ่มไปแล้วครับ เราเดินมาปิดได้นะครับผมตรงนี้ เขาเจ็บมากเลยนะ flicker เลยครับผมแล้วผลัก2ตรงนี้แบบสวยๆครับผมแล้วช้อนเข้าไป2ตัว มาต่อครับที่โอเคผมจะมาช่วยเพื่อนสักหน่อยแต่ไม่ได้แล้วนะครับ เอ๊ะถ้าอย่างนี้คือเรากลับเลยครับถือว่าเรามาเดินเกมคุ้มแล้วครับผม เดินรอบเดียวได้2ครับตรงนี้เรียกว่ามาเก็บตกได้โคตรจะดี อยากจะเอาบูอยู่นะครับแต่ว่าฟอร์เรนเขาอยู่ตรงนี้นะครับก็ไม่เสี่ยงแล้วกันนะครับ
I must carry on my ancestors' legacy.
เลนของเรานะครับผม ต่อเมื่อกี้นี้เป็นการใช้ skill 1 flicker แล้วก็ ulti นะครับ skill 1ของเราเนี่ยสามารถใช้คู่กับ flicker ได้นะครับ ก็ต้องไปฝึกเอานะใช้ skill 1แล้วก็ flicker ไปในทิศทางที่เราอยากจะไป นะครับแล้วก็ ulti แล้วก็ skill 2แล้วก็ไล่ต่อยไล่ต่อยไล่ต่อยนะครับผมประมาณนี้ combo เดี๋ยวคิวเลนเขาจะต้องวิ่งกลับมารับ creep เรารอช้อนเลยครับผมจังหวะนี้แล้ว combo เข้าไปครับไปไหนเข้าไปเอา creep เหรอคิดว่านายจะรอดเหรอ <laughs> ไม่รอดนะครับผมคือคิวเลนเป็นตัวที่ต่อกรกับเรายากอยู่แล้วครับเขาเป็น assassin ครับเลือดเขาน้อยเขาไม่ค่อยมีความสามารถในการ trade lane ครับส่วนมากเนี่ยพวก assassin ส่วนมากเนี่ยจะแพ้ทางฉีแทบจะทั้งหมดนะครับเพราะว่าฉีมันมี passive ที่อย่างที่ผมบอกอะเพิ่มเกราะ ดูดเลือดเพิ่ม damage เพิ่มตีไวครับผมมันก็ทำให้มันเนี่ย เคาน์เตอร์พวก assassin ได้ง่ายครับมี skill ที่ ulti ที่ผลักใส่กำแพงแล้ว stun อย่างนานครับมี skill 2ที่สามารถเจาะเกราะได้ครับผมแล้ว skill 1เนี่ยสไลด์ไปแล้วก็ knock up นิดนึงด้วยนะครับ ก็เรียกได้ว่าฉีเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างครบเครื่องนะผมคิดว่า ไอ้มวยตัวนี้มันต่อยผมนะ ท่านแน่ช้อนมาแล้วครับผม โอเคผมเดินกลับเลนล่างเลยแล้วกัน นะครับ
I must carry on
ทีนี้ถ้าเกิดดักพุ่มไปทีนี้ก็
my ancestors' legacy.
อาจจะได้มวยอยู่นะ แต่ว่าเรามาหาพี่คิวเลนดีกว่า เขาไม่เดินเข้ากำแพงว่ะทุกคน ถ้าเกิดเขาไม่เดินเข้ากำแพงแบบนี้เราก็จะ combo ยากนะครับ เกมที่ผมเลือกขึ้นมาเป็น Broken Spear นะครับเพราะว่าฝั่งนู้นเนี่ยเป็นคิวเลนที่ไม่ได้แบบเกาะเยอะอะไรมากนะครับก็ Broken Spear เนี่ยตอบโจทย์อยู่นะครับผม ที่สามารถออกได้2แบบนะครับเอ้ยแป๊บหนึ่งนะครับผมช็อตนี้เพื่อนรวบได้ครับผลักไม่โดนด้วยทุกคนแต่ไม่เป็นไรเข้ามาต่อยแก้เขินไปครับต่อยธรรมดาสไลด์เข้าไป ต่อยนะครับผม ก็ผมขโมย blue เลยแล้วกันนะครับคิดว่าน่าจะขโมยได้ละ damage เรา เริ่มสูงโอเคฟอร์เรนมาทุกคน เมื่อพี่เข้ามาผมก็ต้องวิ่งครับ ยูเรนตีล่างเพลินๆเลยนะทุกคน แล้วกลับมารับเลนก่อน เล่นไหมหรือว่ายังไง
Beats and
โอเคผมน่าจะได้เคลียร์เลนล่างก่อนนะครับ ที่ต่อไปเนี่ยเราจะขึ้นเป็นดาบใหม่นะครับผมดาบชิ้นนี้เนี่ยเอามาไว้แบบแก้ทาง พวกตัวแรงๆนะครับผมอย่างเช่นทูเลนมวยอะไรเงี้ยมัน ช่วยทำให้เราเนี่ยถึกขึ้นได้นะครับแล้วก็เป็นไอเทมที่มี stat เพิ่มพลังโจมตีด้วยนะครับแล้วก็มี slow ด้วยนะสำหรับไอเทมชิ้นนี้ ดักครับผม มุมแบบนี้ก็ต้องโดนครับต่อยเข้าไปที่ทอยครับล้มเอ้ย flicker มาครับแล้วต่อยแล้วต่อยครับผม 2-1 ไม่ถือว่าลุมนะครับ พุ่มให้ดักเยอะมากครับทุกคน ฉี่ก็เลยเป็นตัวหนึ่งที่เก่งนะ patch นี้ มีพุ่มให้เล่นเยอะครับมีกำแพงที่มันกว้างนะครับผม แล้วถ้าเกิดมีบูแบบนี้ก็ไม่ต้องกลับบ้านครับผมเพราะว่า passive ของฉี่เนี่ยมันต่อยดูดเลือดนะครับ เก็บเพื่อนหลังป้อมอีกตอนนี้คือเลนเนี้ยใครมาก็โดนเรานะครับเราค่อนข้างแบบคุมเลนอยู่เลยฉี่นี่เป็นตัวหนึ่งที่ถ้าเกิดรวยแล้วเนี่ยน่ากลัวนะครับผม พอเลนที่เราก็ไหวนะโอเคถ้าเขาแปะ ulti มาแบบนี้คือก็ไม่ได้ครับทุกคน เพราะว่า ulti ฟอร์เรนเนี่ยมาทำให้เขาไม่โดนซีซีครับเขาก็จะไม่โดนเราผลักเนาะ เราปล่อยเขาไปครับผมแล้วก็หนี บอกเพื่อนสลับครับเพราะว่าข้างล่างเนี่ยมันมีป้อมให้ carry เล่นครับผม
My ancestors
เฮ้ยได้อยู่นะทุกคน โอเคไม่ได้ละ เราควรไปอยู่เลนที่แบบมันไม่ค่อยปลอดภัยนะสำหรับ offlane อ่ะ ก็เลนที่มันปลอดภัยก็ให้ carry อยู่ไปครับเดี๋ยวผมลองดักดูครับผม เผื่อจะมีใครสักคนที่ผ่านทางมาเส้นนี้ มาแล้วครับผมไอ้หน้าม่วง และไอ้หน้าม่วงโดนผมไป1 combo เอาด้วยไหม เอาด้วยไหมไอ้หัวจุกเอาด้วยไหมเอาด้วยไหมมาเด้มาเด้ ต้อง flick นะ เชิงมวยอ่ะเชิงมวยอะไรเนี่ย เจอกับมวยจีนผม นายมวยอะไรผมมวยจีนอ่ะหยงชุนอ่ะรู้จักไหม ปัดก็ได้นะ ต่อยเหมือนจะไม่มีพลังแต่ว่าแรงนะบอกไว้ก่อน เอ้ย ตีเนี่ยมาเด้ เจอหมัดซาลาเปาผมเข้าไป เข้าไปต่อยครับผมนี่เสียเชิงไป
Way of the fist is
นายเนี่ยมันแค่มวยฝึกหัดนะ เราเนี่ยมันมวยจีนนายจะสู้ได้ยังไงเจอหมัดซาลาเปาผมเข้าไป ทำไมถึงเป็นหมัดซาลาเปาเพราะว่าฉี่มันชอบกินซาลาเปาเลยครับผม ไปครับขึ้นไปคุมเลนต่อเมื่อกี้นี้ทุกคนเห็นไหมตอนที่ผมคิดว่าผมจะโดนแรด combo เนี่ยผมกด ดาบใหม่ทันทีเลยนะครับเพื่อจะรับ damage นะครับผม และดาบนี้เนี่ยถ้าเกิดเรา skill โดนศัตรูเนี่ยศัตรูจะ slow ด้วยนะครับผม ก็เป็นไอเทมที่ดีนะครับ เหมาะกับฉีนะครับ ก็เลือกเป็นไอเทม ตามสถานการณ์นะสำหรับชิ้นนี้ปกติแล้วเนี่ยผมจะขึ้นเป็นโอมิอาร์มนะเอาแบบ damage เลยแต่ว่า
Feed my family.
ในเกมนี้ฝั่งนู้นตัวแรงๆมันเยอะครับก็เลยขึ้นมาเป็นดาบใหม่นะครับ แต่ชิ้นต่อไปเนี่ยก็จะต้องขึ้นทอยด้วยนะครับผมเพราะว่ามวยแรงนะครับทูเรนแรงนะครับผมตอนนี้ damage เรามันพอแล้วแหละ ในหนึ่ง combo อ่ะ
Sometimes
จึ๊บเข้าพุ่มนี้ครับผมไม่น่าจะเห็นใช่ไหมล่ะทูเรนไม่เห็นใช่ไหมไม่เห็นใช่ไหม
argument. You lack training.
<laughs> ยืนยึดพุ่มแบบเป็นงูเลยตอนนี้คือเดินเข้าพุ่มมาโดนฉกแน่นอนอ่ะ พุ่มเยอะแบบนี้คือของชอบเลยครับแบบนี้นี่มันปรับไม่ฉี่หรือเปล่าเนี่ย ตอนแรกผมก็นึกว่าลิกเตอร์จะเก่งครับทุกคนแต่ผมไปลองเล่นแล้วผมรู้สึกว่า ก็ยังไม่เท่าไหร่นะลิกเตอร์อะ แต่พอมาลองเล่นฉี่แล้วรู้สึกว่าแบบ เห็นผลเลยครับผมเพราะว่าทุกคนเห็นกำแพงไหมที่มันกว้างขึ้นอย่างเงี้ยฉี่มันหักง่ายขึ้นนะครับผม
Carry on, my ancestors' legacy.
เพราะว่าเงื่อนไข ulti ของมันเนี่ยถ้าเกิดจะให้ศัตรู stun เนี่ยต้องผลักให้โดนกำแพง หรือว่าสิ่งกีดขวางอะไรก็ได้นะครับผม แล้วแบบนี้ทุกคนดูขื่อดิ คืออย่างใหญ่พุ่มอย่างเยอะ ของชอบเลยครับ
Deep breath.
พยายามดักพุ่มดู โอเคฟอร์เรนอยู่ครับผมวิ่งเลยฮะตรงนี้เดิน เราโดนเปิดแล้วนะครับผมเราก็วิ่งครับ เราจะอยู่ทำไมให้เพื่อนตายไป <laughs> อยู่ไปก็ช่วยเพื่อนไม่ได้ครับทุกคนตอนนี้ทอยมาแล้วครับ ไอเทมชิ้นนี้เอาไว้สู้กับทูเรนแล้วก็มวยครับผมถ้าเกิดเราเจอในกรณีที่มันไม่ใช่มวยอ่ะ เราก็เจ็บอยู่ดีครับผมแต่ว่าทูเรนมันรวยไงผมก็ต้องออกครับไอเทมชิ้นนี้
I don't care for fame, but right now I need to
มาไหมพี่ มวย ผมเห็นนะ
family.
นายหัวจุกนายเดินมาเปล่า นายอยากลองมาวัดมวยกับเราอีกรอบหรือเปล่าล่ะนายอยากจะแก้มือไหม ว่ามวย ฝึกหัดของนาย จะมาสู้โอเคสู้ได้แหละเพราะว่าเราเมื่อกี้นี้เรา
My ancestors' legacy.
เปิดภาพไปนิดนึง นายก็เชิงดีเหมือนที่ว่าเพื่อนนายก็มียงมีโยกนะ เมื่อกี้นี้เราต่อยเข้าไปนี่คือล้มแน่นอน หมัดเราอาจจะสั้นนะเพื่อนแต่ว่าหมัดเราหนัก นี่แบบมีช่วงวิชานะแบบมีแบบปล่อยพลังภายในแบบออกมาด้วยนะ อะคิวเลนฟิกเกอร์เล่นเลยครับตรงนี้ และ combo ครับผมเรียบร้อย1 kill เหนาะๆครับผม
Is fluid.
วิ่งครับ ใครจะอยู่ก็อยู่ผมไม่อยู่ผมคิดว่าเขาน่าจะเรียกเพื่อนมาเพียบ warp กลับบ้านเลยครับผม ผมว่ามันมี creep นะทุกคน ก็ขอต่อย creep ดูดเลือดแล้วกันบ้านไม่กลับแล้วตอนนี้ mana ก็ยังมีครับผม เมื่อฉีกมี mana ก็ไม่ต้องกลับบ้านครับดักพุ่มเดิมเหมือนเดิมเลย
Life is difficult.
แต่ว่าเราต่อยป้อมบนได้แล้วนะเนี่ยทุกคน เฮ้ย พี่ทอนพี่มายังไงเนี่ย นายแว่น นายแว่นโดนต่อยแว่นแตก <laughs> โคตรบูลลี่เฮ้ยโอ้โห มาเด้ โอ้โหไอหมอนี่มัน ผมไม่มีฟิกก็ดิ โอ้โหโดนไคครับผมโดนไคจนตายเลยผมเนี่ย ทำเลนบนใหม่ เพื่อนนัวว่ะ โอเค
For fame.
เพื่อนเรานี่เข้าไปยันป้อม สอง
I need it to feed my family.
นายก็เอาเกินไปหยานบางทีอ่ะ มีฟิกนะ ดาบแดงมาแล้วครับผมพร้อมที่จะสังหาร แต่ว่า เขาไม่เดินกันมาว่ะทุกคน มาไหม
Family first.
มีใครอยากรู้อยากเห็นไหม ออเลนก็ได้นะเอาจริง โอเค ไม่มีใครมาครับเพราะว่าเขาดันครับผมเพราะว่าเพื่อนเราตายสอง <laughs> เขาจะมาทำอะไรเฮ้ย ผมอยู่นะปึ๊บผลักเข้าไป โอ้โห ผมโดนใส่นัวทุกคนเอาเข้าทำไมวะในช็อตเนี้ย รอใครสักคนที่ผ่านทางมา จะมีบ้างไหมก็ ไม่น่ามี
I must carry on my ancestors' legacy.
เพราะฝั่งกูเนี่ยออกันอย่างเดียวเดี๋ยวทุกคนเขาไม่แยกแล้วนะ เพราะว่าเขาแยกแล้วเขาโดนตรงนี้หรือเปล่านี่แน่เป็นไง เต็น ไปเลย ถ้าเกิด skill ถูกก็หาว่าโปรไง ก็ไม่จึ๊บ
Sometimes life is difficult.
แอบก่อน ก็ไม่กลับคือจะบอกว่า <laughs> ฝั่งนู้นเนี่ยไม่วิ่งผ่านพุ่มแล้วนะ ผมว่าคิวเลนมันอ้อมอ่ะ มันอ้อมไปนู่นนะอ้อมเลสเข้ากลางอ่ะ มันไม่เข้าป่าแล้วตอนแรกคิวเลนอ่ะ คิดว่าเขาไม่น่าจะอยู่นะผมว่านั่นไงมันอยู่นู่นแล้วอ่ะทุกคน
But
ผมดันเลยนะ แล้วก็อสเลเยอร์กำลังจะเกิด ไปนี่มันไหวไหมทุกคนว่า โอ้โหหยานยังไม่อยู่เลยนะเฮ้ย มวยเห็นผมแล้วครับตรงนี้ ผมมี flicker อยู่
Sometimes a fight beats an argument.
ไม่ทันว่ะ ทุกคน คิวเลนเพิ่งไปนะเดี๋ยวผมจะทำบนไว้ก่อนจะมีใครกลับบน เฮ้ยแล้ว ถ้ามวยอยู่นี่นะ เอา โอเคดีอย่างงี้ถือว่าผมดึงคนไปได้นะ ใจเย็นทอนใจเย็นทอน เอานะอุ๊ย
I must.
อ่าฮ่า ไอหมอนี่มันลุกเล่นอ่ะแล้วผมฟิกลั่น
I
โอเค คือผมน่าจะฟิก อัดมันให้มันจบๆไปนะ เสียเชิงอีก ตายอยู่ดิ เราพยายามดันบนไว้นะครับผมเรียกคนมาเรียนบนนะ
Family first.
ได้ไหมวะ โต๊กไม่อยู่ หรือผมจะไปดันบนดิ ผมไปดันบนดีกว่า ผมว่า ทูเลนยังไม่ได้เข้าไปนะ มีฟอร์เรนที่ลำอยู่ข้างใน
To feed my family.
เอาสวยดิหยานแย่งได้ว่ะทุกคน และงี้ ป้อมบนก็เป็นของผมคือตูเลนอะมาอยู่ข้างนอก dark ไว้ทุกคนตูเลนที่เป็นป่าที่สามารถกดผนึกได้ เขามาอยู่ข้างนอก dark <laughs> เออดีเหมือนกัน สวัสดีนาย ไม่ทันจริงๆเพื่อน อุ้ย ทุกคนเห็นไหม buff God อะ 3,200 damage แรงจัด 3,200 เลยเหรอ ดูดิ 3,400 อุ้ย buff อย่างโกงครับผม buff นี้ โกงจริง คือยิ่งศัตรูเลือดน้อยอ่ะจะยิ่งโดนแรงด้วยนะครับผมว่า
Sometimes
มัน มีการปรับหรือเปล่านะไม่รู้นะไม่รู้นะ <laughs> กะจะมาเคลียร์ creep ฟินๆแต่โดน flicker โยกเข้าไป เข้าแว่นเลยทีนี้แว่นแตกอีกรอบหนึ่งไปเปลี่ยนใหม่ ตอนนี้น่าจะเปลี่ยนแว่นมาหลายอันแล้วนะโดนเข้าไป
Sometimes a fight.
เราก็ไปบูลลี่ตัวละครไง <laughs> ผมต้องขออภัยด้วยนะครับผมพูดสนุกสนุกเฉยๆนะครับผม ฮานะ เมนทอนบอกกูจะฮากับมึงไหมแต่ตอนนี้ฟอร์เรนกำลังล้ำอยู่เรียบร้อยฮะ เจอ5คนลุมช็อตอะใช้ buff dark ช็อตอะ ฟอร์เรนจะไหวอะผมว่ามันก็ไม่ไหวนะดูดิ ใครจะไหวเนี่ยเอาเดินเข้ามาทีละคนเอาผมมี5คนอะก็5ช็อตอะมา แต่ buff เราหมดแล้วนะครับ กะจะขาป้อมซะหน่อย ถ้าเกิดขาป้อมก็ได้เท่อยู่มวยจีนไปต่อยกับมวยอะไรวะน่ะ มวยกงเหรอผมก็ไม่รู้ว่าผมก็มั่วไปเรื่อย โอเคเกมนี้ก็ GG นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูซิว่าเกมนี้เรา MVP หรือเปล่าว่าเราทำ damage ไปมากน้อยแค่ไหนนะครับ MVP ด้วยนะครับผมก็น่าจะ MVP อยู่แหละทุกคนเพราะว่าต้นเกมผมทำเกมเดือดจัดเลยนะ เดินไปเติมทั้ง ดักนี่คือ ใครเดินผ่านพุ่มผมนี่ก็โดนนะครับผม ยูเรนนี่แทบจะเล่นไม่ได้นะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับฉีใน patch นี้นะครับผมก็แนะนำนะเป็นหนึ่งตัว ที่เก่งนะครับผมเหมือน patch เนี่ยมันปรับไม้ฉีกับ meta นะครับผมก็ไปลองเล่นดูครับสำหรับฮีโร่ตัวนี้นะครับผมหวังว่าทุกคนเนี่ยจะชอบคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนมากที่ดูคลิปนี้ก็จนจบนะครับแล้วใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยแล้วก็ขอคลิปนี้คนละหนึ่งไลค์คนหนึ่งคอมเมนต์นะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ